สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มจับฉ่ายนะครับผมเราก็จะใช้วัตถุดิบตามที่เรามีอาจจะเครื่องอาจจะไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่เราก็จะทำตามที่วัตถุดิบที่เรามีนะ ไปทำกันเลยครับขั้นตอนแรก เราก็จะมาหั่นผักกันก่อนเลยนะครับ ผักวันนี้เราก็ไม่ได้มีผักอะไรเยอะแยะเลยนะครับเราก็มีแค่กวางตุ้งกับเอ่อ หัวไชเท้าแค่นั้นนะครับ มาหั่นผักกันเลย จะตัดตูดผักออกก่อนเลยนะครับ ผมก็จะหั่นไปจนเสร็จ ครับตอนนี้ผมก็หั่นอ่ากวางตุ้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาปอก หัวไชเท้ากัน เราจะใส่แค่กวางตุ้งกับหัวไชเท้านะครับ ยุคนี้เราก็ประหยัดนะครับ ทำเท่าที่เรามีเนาะไม่ต้องไปแบบ ใส่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สรุปสุดท้ายอร่อยเหมือนกันครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆมีวัตถุดิบที่ครบก็ยิ่งดีเลยนะครับ ครับปอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลย ผมก็จะหั่นเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงก็ได้เฉียงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะครับผม
โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะมาตำพริกไทยนะครับเราก็จะใส่พริกไทยไป แล้วก็ โขลกนะครับ แล้วพอพริกไทยเริ่มแหลกหน่อยก็ใส่ กระเทียมลงไปนะครับแต่วันนี้ผมบอกก่อนเลย สามเกลือของผมจะเป็นสามเกลือไม่ได้มันจะเหลือแค่สองเกลือนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่มีรากผักชีแต่ไม่เป็นไรครับ ทำให้ละเอียดเลย โอเค ครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมาเตรียมเครื่องกันแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปเลย น้ำมันลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมลงมาเจียวนะครับ นะครับเราได้ใส่ไปแล้วนะครับ เจียวให้กลิ่นหอมให้มันพอเหลืองๆหน่อยนะครับ นี่ผมก็ได้ใส่ไก่ลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆบางขั้นตอนก็อาจจะข้ามไปบ้างนะครับเพราะว่า ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ ส่วนไก่ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับคลุกเกลือ ดับคาวเรียบร้อยนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เราใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะครับ เราจะปรุงเครื่องด้วยซอสฝาเขียว ใส่ลงไปเลยครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ลงไปเลย เราไม่ต้องไปซีเรียสครับ แล้วเราก็จะใส่รสดีนะครับ ใส่รสดีลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคนนะครับเพื่อนๆ ก็น้ำตาลนะครับ ทำให้น้ำตาลละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนนะครับเพื่อนๆ เราผัดในนี้ไม่ได้นะครับ ผักไม่พอ เราจะต้องมาเอาใส่หม้อนะครับ
ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไม่ใส่หม้อแล้วครับ เราจะทำที่กระทะนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็รอให้ผักเปื่อยสักยี่สิบนาทีนะครับผม แล้วเราจะมาปรุงรสกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูการทำต้มจับฉ่ายครั้งแรกของผมจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วจ้าทุกคนต้มจับฉ่าย ผักก็เปื่อยแล้วนะครับ ไก่ก็สุกแล้ว แล้วเมื่อกี้ผมลองชิมแล้วอร่อยมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ แล้วหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ